เป่าไม่เป่า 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 อยากสู้คดีด่านเป่าเมากฎหมายสำคัญที่จะต้องรู้ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช บ่อยครั้งที่เราเดินทางไปนะฮะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการขออนุญาตทำการเป่าเครื่องแอลกอฮอล์นะฮะยื่นเข้ามาในรถเราไม่รู้ปากใครเป็นปากใครบังคับเราเป่าอย่างเดียวแล้วก็เป่าทุกคันด้วย จนหลายคนเกิดความคับแค้นใจนะฮะบอกเฮ้ยด่านแท้ไหมถ้าด่านถูกกฎหมายไม่ว่ากันแต่เป็นด่านแอบแฝง ด่านหนึ่งหลายคนถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยมันหนักนะมอเตอร์ไซค์ 5,000 กระบะ 8,000 รายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วเงินไปไหน จนเกิดการแสวงหาประโยชน์ไม่ชอบจนหลายคนคับแค้นใจนะฮะบอกเฮ้ยยื่นออกมาด่านจริงไหมแล้วเครื่องเป่าได้มาตรฐานไหมเป็นคุรุภัณฑ์ไหมมีการสอบทานทุก6 เดือนหรือเปล่านะฮะ AR ก็มีแต่จะให้เราเป่าเราเป่าจนเกิดความคัดแค้นใจ และนำมาสู่การอยากต่อสู้อยากรู้กฎหมายเรื่องนี้จริงๆนะฮะว่ามีกฎหมายตัวไหนที่บังคับให้เราต้องเป่าทุกคนไหมแล้วสู้คดีได้ไหมพี่อานนท์โทรเข้ามาถามเลยนะฮะ ในเรื่องการต่อสู้ด่านเป่าแอลกอฮอล์นะฮะผมอยากให้ความรู้กันจะได้เพื่อความ สบายใจว่าด่านจริงไม่จริงใช้อำนาจถูกต้องตามกฎหมายไหม ในเรื่องการเมาเป่าเมาแอลกอฮอล์นะฮะจะมีการกำหนดไว้ในพรบจราจรทางบก 2522 ซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา 43 วงเล็บ 2 นะฮะห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ขับรถในขณะเมาสุราวงเล็บ 2 นะฮะตรงนี้ถ้า ขับในขณะเมาก็ถือว่ามีความผิด ซึ่งกรณีมาตรา 43 ตีนะฮะกรณีมีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ขับฝ่าฝืนนะฮะให้มีอำนาจสั่งตามมาตรา 142 เอาละสิ 142 ก็คือว่าเจ้าพนักงานจราจรมีอำนาจในการสั่งให้รถหยุดนะฮะแล้ววงเล็บวรรค 2วงเล็บ 2วรรค 2บอกว่าหากมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีการฝ่าฝืนตามมาตรา 43 วงเล็บ 2ให้มีอำนาจสั่งให้ทดสอบ นะฮะอันนี้คือมาตรา 143 นะไอ้โทษนะฮะ 142 นะครับ ทีนี้มาตรา 142 วงเล็บ 4 ยังต่อไปอีกว่าในกรณีมีเหตุอันควรเชื่อว่าขับรถในขณะเมาสุราและไม่ยอมเป่าให้สันนิษฐานเบื้องต้นไว้ก่อนว่าขับรถในขณะเมาสุรา เอาละสินะฮะซึ่งโทษในมาตรา 160 ตรีนะฮะผู้ใดขับรถในขณะเมาสุราฝ่าฝืนมาตรา 43 วงเล็บ 1 และ 2 มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท ตรงนี้แหละ จึงเป็นที่มาของการบอกเฮ้ย 5,000 เฮ้ย 8,000 จ่ายไหมจ่ายไม่จ่ายนะเป่าเป่าไอเราบอกเฮ้ยกูต้องเป่าทุกคนเลยเหรอแล้วมีอะไรจะโต้แย้งได้ไหม โดยปกตินะฮะถ้าบอกให้ยื่นมากูไม่ยอมเป่านะฮะถ้าไม่ยอมเป่าเบื้องต้นเขาจะเล่นงานเราในข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามมาตรา 43 ตรี ผู้ใดขัดคำสั่งเจ้าพนักงานซึ่งสั่งตามมาตรา 142 นะฮะจะมีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท อันนี้ดอกแรก ดอกที่2นะฮะกรณีมาตรา 142 วงเล็บ 2 วรรค 4 ในกรณีมีเหตุอันควรเชื่อว่าขับรถในขณะเมาสุราและไม่ยอมเป่าต้องสองอย่างนะมีเหตุอันควรเชื่อว่าขับรถในขณะเมาสุราและไม่ยอมให้ทำการทดสอบจะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าฝ่าฝืนมาตรา 43 วงเล็บ 2 นั่นคือมีโทษตามมาตรา 160 จำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทดอกที่2นะฮะเขาจะเล่นเรา2อันเลย แต่ทีนี้บอกเฮ้ยมันไม่แฟร์นะฮะการเอะอะกูไม่ยอมทดสอบก็มีแต่จะบังคับอย่างเดียวกูไม่ได้เมาแต่กูไม่เชื่อเป็นด่านจริงด่านแท้ไม่เครื่องได้มาตรฐานไม่เอามาจากโบเบ้เหรอไปเอามาทดสอบมั่วซั่วไปหมดเอะอะยื่นตามผัวตามผัวเข้ามาเฮ้ยปากใครเป็นปากใครวะนะขนาดปากกูเองกูยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย ตรงนี้เรามีข้อต่อสู้นะฮะ ในกรณีหนึ่งมีการบังคับให้ตรวจ เราต้องถามก่อนนะฮะเพราะว่าการที่คุณจะสั่งมันตามมาตรา1โทษนะฮะ43 ตรี ของพรบจราจรคุณต้องมีเหตุอันควรเชื่อนะฮะว่าขับรถในขณะเมาสุราคุณจึงมีอำนาจสั่งในทดสอบตามมาตรา 142 ผมมีพฤติการอะไรนะมีแอลกอฮอล์ออกจากปากไหมหรือผมขับรถมาดีๆบอกให้ตรวจให้ตรวจ ตรวจทุกคนไม่มีเหตุอันควรเชื่อไม่มีอำนาจตรวจนะครับจำไว้ให้ดี อันที่สองก็คือ ในการที่จะแจ้งว่าบอกเฮ้ยไม่ยอมตรวจ นะแล้วก็มีพฤติการจะเอาความผิดตามมาตรา 43 วงเล็บ 2 ให้เลย คุณไม่ยอมทดสอบแสดงว่าคุณสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเมาเฮ้ยอย่ามั่วนะไว้ มาตรา 142 ที่คุณจะสรุปตามวรรค 4ว่ามีพฤติการว่าเมาและไม่ยอมตรวจมันต้องมี2เหตุ 1. ต้องมีพฤติการอันควรเชื่อนะครับว่าเมาสุรา 2. ไม่ยอมให้ทำการทดสอบ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาถามคุณไม่มีพฤติการอันควรเชื่อแล้วคุณจะสั่งให้เขาทดสอบ พอสั่งให้ทดสอบไม่ยอมทดสอบสั่งเลยว่าเมาขับในขณะเมาไม่ได้ นะฮะไม่ได้มันต้องมี2เหตุหนึ่งพฤติการอันควรเชื่อว่าขับรถในขณะเมาสุราและไม่ยอมทดสอบ ตรงนี้สินะเราต้องถามให้ดีพฤติการอะไรผมขับมาเหรอฮะหรือว่าผมนั่งมาแล้วผมตาหยีแล้วผมมีพฤติการในการเมาเหรอครับ ผมตาหยีมาแต่ไหนผมไม่ได้เมาแล้วตาหยี เราต้องถามให้ชัดมีกลิ่นแอลกอฮอล์ไหมพูดจาวกวนไหมเดินเอียงไหมเราทดสอบดูได้ผมไม่มีเหตุอันควรเชื่อเมื่อคุณไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าผมขับในขณะเมาคุณไม่มีอำนาจสั่งให้ทดสอบตามมาตรา 142 นะฮะวงเล็บ 2 และไม่มีอำนาจกล่าวหาผมว่าขับรถในขณะเมาสุราเพราะไม่ยอมทดสอบตาม 142 วงเล็บ 2 วรรค 4 บอกไปเลยนะฮะ นอกจากนั้นข้อ 3 คือต้องถามว่าเฮ้ยเครื่องวัดเป็นคุรุภัณฑ์ไหมมีตาคุรุภัณฑ์มีเลขลงคุรุภัณฑ์ไหม นอกจากนั้นต้องมีสติกเกอร์นะฮะว่ามีการสอบทานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทุก 6 เดือน ถ้ากรณีว่าไม่ใช่คุรุภัณฑ์ไม่มีหนังสือสติกเกอร์รับรองสอบทานจาก กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ถือว่าเป็นเครื่องที่คุณไม่ได้มาตรฐานเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธสู้ นะฮะ บอกเฮ้ยถ้าจะปฏิเสธอย่างเดียวว่าเครื่องไม่ได้มาตรฐานจะสู้ได้เหรอตรงนี้ผมแนะนำนะฮะหลังจากที่เราให้การปฏิเสธ คุณต้องไปตรวจสอบแอลกอฮอล์คุณให้ชัดเจนเพื่อเอาไปสู้ในทางศาลนะฮะว่าคุณไม่ได้เมาแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องสู้ว่าเครื่องเป่าของเขาไม่ได้มาตรฐาน นะฮะแต่ถ้ากรณีไม่ยอมเป่าเลยคุณต้องไปสู้เรื่องพฤติการนะฮะว่าไม่มีพฤติการในการเมานั่นก็คือหลังจากได้รับการประกันตัวต้องไปตรวจที่แพทย์นะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีปริมาณเกินคุณต้องตรวจทันทีนะฮะไม่ว่าคุณจะเป่าหรือไม่ยอมเป่าก็ช่างต้องตรวจ อย่างที่สองคือคุณต้องถ่ายวิดีโอสร้างพยานหลักฐานในการสู้ในชั้นศาล อย่าง อันสุดท้ายนี่ก็คือว่าในกรณีว่าเขาบอกให้รับสารภาพเดี๋ยวส่งฟ้องด้วยวาจาศาลแขวงพรุ่งนี้จบปรับจบ ตรงนี้นะฮะถ้าคุณไปรับสารภาพคุณอย่าไปสู้เพราะมีหลายเคสที่ผมสู้ศาลบอกว่าทำไมเบื้องต้นคุณรับสารภาพ ถ้ารับแล้วกระดิกไม่ได้นะฮะรับแล้วคือรับเลยเป็นพฤติการอันควรสงสัย นะฮะตรงนี้ถ้าเราจะสู้เราก็ต้องปฏิเสธให้ดีนะต่อไปเวลาเราขับรถเข้าไปในด่านนะฮะการที่เขาจะจิ้มกระบอกเข้ามาถามมีพฤติการหรือเหตุอันควรเชื่ออะไรครับว่าผมขับรถในขณะเมาสุราฝ่าฝืนมาตรา 43 วงเล็บ 2 ถ้าคุณมีเหตุคุณมีอำนาจสั่งให้ทดสอบตามมาตรา 142 นะฮะถ้าไม่มีเหตุเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการเป่าได้ มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ